และโรงพยาบาลยะลาค่ะ ได้เปิดโครงการศัลยกรรมตกแต่งแก้ไขความพิการแต่กำเนิด และความพิการจากอุบัติเหตุนะคะ เรื่องของไฟไหม้ค่ะ น้ำร้อนลวกประจำปี 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมร่มประดู่ชั้น 7 โรงพยาบาลยะลา จังหวัดยะลา นายแพทย์วิเศษ สิรินธร โสภณ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลา เป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดโครงการศัลยกรรมตกแต่งแก้ไขความพิการแต่กำเนิด และความพิการจากอุบัติเหตุทั่วไป ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ครั้งที่ 3 ประจำปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเพื่อช่วยเหลือประชาชนแก้ไขความพิการที่มีมาแต่กำเนิดค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยที่ได้มีโอกาสเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี สามารถใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข โดยมีนายแพทย์โนรมาน อันมัดมูซา รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลยะลา ตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการ แพทย์ พยาบาล อาสาสมัคร สมาชิก พอสว และประชาชนเข้าร่วมค่ะ ภายในงานนะคะ มีการให้บริการการตรวจคัดกรองผู้ป่วย โดยทีมแพทย์ ศัลยแพทย์ เอ็กซเรย์ เพื่อรับผู้ป่วยเข้ารับการตกแต่งรักษา ผ่าตัดแก้ไขความพิการแต่กำเนิด และความพิการจากอุบัติเหตุทั่วไป ไฟไหม้น้ำร้อนลวกค่ะ